สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับมอแมว Channel ค่ะ ตำมะฮุงค่ะ มากินตำมะฮุงนำกันนะคะพี่น้อง เบิ้ง สีแดงค่ะ เผ็ดแห้งค่ะลืมลืมหมักพริก ว่าอันหมักพริกแห้งอัน ในกระปุกนี่มันเผ็ดคัก โอ้ยม้วนผมแล้ว รำคาญ หนีบขึ้นคือเก่าค่ะม้วนไอเอากิ๊บเหน็บขึ้นคือเก่า ม้วนหวยเนาะค่ะ บ่มีหยังนะคะผัก ทั่วไผ่เลิศ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าว ตำบักหุ่งแซ่บๆ ทำไมฉันชอบกินผักอีเลิศ มันหอม ตำบักหุ่งแต่ในหลายสิสิกินเบิดบุ มันเหลืออยู่ครึ่งหน่วยนะคะพี่น้องก็เลยสับให้มันเบิด ถ้าสับบ่เบิดเดี๋ยวมันสิเหี่ยว พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลมาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันค่ะ ทั้งกินทั้งไห้เด้อค่ะมื้อนี้ เผ็ด มื้อนี้ถูกต้มแล้วค่ะ ตั๋วเจ้าของ ว่าบักพริกบ่เผ็ด ตั๋วเจ้าของว่าบักพริกสุกแล้ว มันบ่เผ็ด มีหมู่ บอกว่าเออให้เอาเรื่องราวของอั่น กะเทยมาเล่าแหน่เรื่องราวของสาวประเภทสองเนาะก็เลยสิหยิบเรื่องของเจ้าของนั่นล่ะมาเล่าเพราะว่าเรื่องของคนอื่นเราเล่าบ่ได้เพราะว่า เราต้องไปขออนุญาตเขาก่อนนะคะ ถ้าจะไปพูดถึงเรื่องคนอื่นบ่ได้ต้องเอาเรื่องของตัวเองมาพูดก่อนนะคะ สมัยแต่กี้นะคะ มาเฮ็ดงานอยู่อยุธยาใหม่ใหม่เนาะ มีผู้บ่าวล่ะค่ะมามามาคุยนำมาจีบแต่กี้สมัยแต่กี้นะ ประมาณสิบเก้าล่ะ เฮ็ดงานอยู่โรงงานหนึ่งเนาะ ผู้ชายเขาก็เฮ็ดงานอยู่อีกโรงงานหนึ่งเนาะ สมัยแต่กี้บ่ได้มีรถเนาะเลิกงานมาแล้วอั่น ย่างไปเฮ็ดงานนะคะพี่น้องย่างไปไกลเติบอยู่ประมาณกิโลล่ะ ย่างย่างไปซุมื้อยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงเลิกงาน บัดนี้เข้ากะดึก เข้ากะดึกก็เลิกยามมื้อเช้า สี่ห้าหกโมงจั่งซี้ ผู้บ่าวเพิ่นก็ ขี่มอไซค์มาเนาะคนแถวนี้เพิ่นมีมอไซค์นะผู้ผู้บ่าวก็ขี่รถมาแซว ไอ้ก็เลยอั่นได้คุยกันบัดนี้ เขาถามว่าให้ไปส่งไหมนะอ้าวเป็นกะเทยเนาะว่าแต่ผู้บ่าวอั่น อั่นว่าให้ไปส่งไหมก็มาสิปฏิเสธค่ะ ก็ให้เขามาส่งตั่วค่ะ หลังจากนั้นก็คุยกันมาเรื่อยเรื่อยค่ะ คุยกันมา สักพักหนึ่งเนาะ บัดทีนี้อั่น ข้อยก็เข้ากะดึกเนาะแล้วผู้ชายอะ เขาก็ตั๋วเมียนะเขามีเมียนะคะ ที่แรกเขาก็ว่าเขาบ่มีเขาโสดเขามีเมีย แล้วบัดทีนี้เขาก็ตั๋วเมียเขาน่ะว่าเขาเขามีประชุมตอนบ่ายจั่งซี้นะ ต้องไปเข้างานก่อนต้องไปประชุมก่อนอะนะ แล้วก็มาหากะเทย แล้วมาหากะเทย โทรมาหากะเทยเนาะ ผู้ชายน่ะเอาเบอร์เจ้าของโทรมาหากะเทยแต่ว่า เป็นหยังคือเข้าอั่นประชุมบ่ายดู๋แท้จั่งซี้นะ เมียเขาเจ้าก็เลยอั่น จับได้พี่น้องบ่แม่นจับได้ดอกเมียเขาเจ้าแบบ เอา เอาเบอร์โทรศัพท์อั่นที่ว่าของในเครื่องผัวแต่ว่าเบอร์ที่โทรออกนะ โทรมา โทรมาเครื่องข้อยเนาะ เขาโทรมาแล้วมันเป็นเสียงกะเทยเนาะเขาก็เลยตกใจนะเขาว่า เขาก็บ่ได้คิดว่าผัวเขามามาคุยกับกับข้อยนะคะ เออเขาคิดว่าผัวเขาน่ะต้องมา มาติดหมู่ผู้หญิงหมู่ของกะเทย แน่นอนจั่งซี้นะเขาบ่คิดว่าผัวเขาสิ มาเป็นแบบนี้เนาะมา มาคบกะเทยนะ เขาก็โทรมาเขาก็บ่ได้เขาบ่ได้ด่านะคะพี่น้องเขาว่าเขาเพิ่นก็เว้าดีเนาะผู้หญิง เพิ่นก็ถามว่าผัวเพิ่น คือได้มีเบอร์มีเบอร์กันก็เลยว่า เอ้า ก็เพิ่นว่าเพิ่นโสดเนาะข้อยก็เลยว่าจั่งซี้ ข้อยก็เลยถามกลับไปว่าเจ้าเป็นผู้ใด อั่น ทางผู้หญิงคนนั้นเพิ่นก็เลยเพิ่นว่าเพิ่นเป็นเมีย ของผู้ชายคนที่เราคุยกันอยู่นี่นะ ข้อยก็งงอยู่พักหนึ่งเนาะ ข้อยก็เลยถามเขาว่าเอ้าเขาคือว่าเขาโสดเนาะ เลาก็เลยเล่าเรื่องราวของเลาสู่ฟังเนาะแต่สงสารเลานะคะผู้หญิงคนนั้น เลาอะมีลูกสองคน กับผู้ชายนี่ ผัวให้เลี้ยงลูกอยู่บ้านแล้วก็เบิ่งแม่ แม่แบบแม่เป็นอัมพาตนะคะ แม่ย่านะคะ แม่ผัวน่ะ เป็นอัมพาตเลี้ยงเลาก็เลี้ยงลูกเลาไปนำ แต่ว่าผัวเลาอั่น ผัวเลามา มาตั๋วข้อยเนาะ ข้อยก็งามเนาะ เขาก็เลยมาตั๋ว เลาก็เล่าเทิงเล่าเทิงไห้นะคะ ผู้หญิงน่ะ เพิ่นก็ขอ ขอร้องเนาะ ขอร้องเราว่า เลิกคบกันได้บ่ เพราะว่าลูกกำลังได้สามสี่ขวบ ถ้าลูกใหญ่ไปกว่านี้นะ ถ้าลูกรู้เรื่องนะ บ่อยากให้ลูกรู้นะ ย้านมันเป็นปมด้อย เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ ฉันก็เลยบอกว่า อั่น คันซั้นคุณก็บอกผัวคุณนะ ฉันว่า ว่าบ่ต้องมายุ่งกับฉัน เพราะว่าฉันน่ะจั่งใดก็ได้ เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาก็เป็นคนอีสานคือกันกับเรานี่ล่ะครับ แต่ว่ามาเป็นสะใภ้เพิ่นเนาะ เราก็คือเห็นหัวอกเขาเจ้านะคะ เพราะว่าเขา เขาเจ้าก็ต่างบ้านต่างเมืองมา มาอาศัยอยู่นำ นำคนอื่นเนาะ บัดทีนี้ ถ้ามันสิมาเกิดว่า โอ๊ะ กะเทยไปแย่งผัวจั่งซั้นล่ะ มันคือจั่ง อั่น จั่งใดบุ เลาคือสิรับบ่ได้จั่งซี้นะพี่น้อง เลาก็เทิงคุยเทิงไห้เนาะ บัดนี้ผู้ชายเลากลับไปบ้าน ขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องเผ็ด เลาเลิกงานแล้วเลากลับไปบ้าน เมียเลาก็เลย อั่น คุยนำเลาก็เลยโทรมาเนาะ เลาโทรมาเลาถามข้อยว่า อั่น ไปเล่าหยังสู่เขาฟัง อ้าว บ่ได้เล่าเดะล่ะ เขาเป็นคนถาม ฉันก็เลยตอบ ฉันว่า ฉันก็ตอบตามความเป็นจริงอะ เธอมาบอกฉันว่าจั่งซี้ เธอบอกว่าบ่มีเมีย เธอ เธอบอก อั่น คนอยู่บ้านว่าเธอมีประชุมตอนบ่ายจั่งซี้ แล้วเธอก็มาหาฉัน ฉันว่าจั่งซี้ โอ๊ย น้ำหมดไปหนึ่งขวด แล้วเธอก็มาหาฉัน แล้วเธอก็บอกว่าโสดเนาะ ฉันคิดว่าเธอโสด ฉันก็คุยตั่ว ฉันก็ว่าจั่งซี้เนาะ เราก็สานสัมพันธ์กันเนาะสมัยแต่กี้ บัดทีนี้มื้อต่อมาเมียเขาก็โทรมาอีกบัดทีนี้นะ ฉันก็เลยถามว่า อ้าว พี่ พี่คุยกันกับแฟนพี่หรือยังนะ เลาก็ว่าคุยแล้ว บ่ต้องให้เลามาอีกเด้อ ฉันก็เลยว่าจั่งซี้ อั่น ฉันก็สิเปลี่ยนเบอร์ ฉันก็สิ อั่น เซา อั่น คุยนำแล้ว ฉันว่าจั่งซี้ แต่สงสารเพิ่นนะคะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะค่ะกะเทย ถ้า ถ้ารู้ว่า อั่น อั่น ผู้หญิง เอ๊ย ผู้ชายเขามีลูกมีเมียแล้วนะ อั่น อย่าไปยุ่งวุ่นวายเถาะค่ะพี่น้อง ถ้านอกเสียจากว่าเราบ่รู้ แต่ผู้ชาย อั่น ก็อย่ามาตั๋วกะเทยเถาะเนาะ กะเทยน่ะตั๋วง่ายนะคะ แต่ก็อย่าตั๋วเถาะสงสารกะเทยนะคะ ผู้หญิงเพิ่นก็เพิ่นก็มาเป็นสะใภ้เขาเนาะ ต่างบ้านต่าง ถิ่นมาอยู่เนาะค่ะ ถ้าได้ยินเขาเว้าจั่งซั้นแล้วก็สงสารนะคะ เพิ่นมีลูกสองคนเนาะ เลี้ยงแม่ผัวนำ ถ้าเบิ่งอยู่ตอนนี้ก็ อันนี้เด้อหน้าข้อย มันเป็นอดีตไปแล้ว เพิ่นก็มาเป็นสะใภ้อั่นคนอยุธยาล่ะค่ะ หลังจากนั้นมาก็เลยบ่ได้คุยกันแล้วค่ะ ประมาณสิบสามปีแล้วค่ะเว้ามานี่ ลูกเต้าเพิ่นคือสิใหญ่แล้วแหละตอนนี้ ผู้ชายก็คือสิเฒ่าแล้วเนาะแต่ข้อยยังเฒ่าปานนี้ จั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นกะเทยเนาะ บ่มีดอกค่ะรักแท้ แต่สำหรับคนที่มีรักแท้ก็ดีใจนำนะคะ แต่ว่าก็น้อยนะคะ น้อยมาก ที่กะเทยจะเจอรักแท้ ยิ่งมาอยู่ในสังคมแบบนี้นะคะ มันจะเปลี่ยนไปมาก แสงสี ไอ้โซเชียลนี่เปลี่ยนคนคักค่ะพี่น้อง เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากคนบางคนนะ อยู่บ้าน นอก บ่ บ่ได้เข้ามาเฮ็ดงานอยู่ อั่น เมืองใหญ่จั่งซี้ ไปไร่ไปนาไปสวน เฮ็ดไร่เฮ็ดนากับลูกกับเมีย พอได้ย้าย ถิ่นฐานมาเฮ็ดงานแล้ว สังคมมันเปลี่ยนค่ะ สังคมรอบด้าน ปรุ ไอ้สิ่งปรุงแต่งทุกอย่างอะเนาะ มันเฮ็ดให้คนเราเปลี่ยนไป ซุมื้อนี้โซเชียลแฮ่งแรงนะคะ การจะรักใครสักคนหนึ่ง เราต้องดูให้ดีค่ะ อย่างกะเทย ถ้าเขารักเรา อั่น อีหลีก็ดีไปนะคะ แต่ส่วนมากเห็นแต่กะเทยถูก ถูกหลอกค่ะพี่น้อง กะเทยก็เต็มใจให้เขาตั๋วแท้เด้อ กะเทยก็ได้ บ่ได้อยู่ซื่อซื่อนะคะ กะเทยก็ได้ สรรหาผู้ชายคือหยังนี่ค่ะ สรรหาแต่อยากคุยแต่ผู้บ่าว อยากมีแต่ผู้บ่าว ก็สมควรเขาตั๋วอยู่ดอก เห็นบางคนนะเขาอยู่แบบคู่ผัวตัวเมียนะอยู่กันมา หลายปี อยู่ดีๆก็เลิกไปก็มีเนาะ มันเป็นเงิน มันบ่แน่บ่นอนขนาดขนาดผู้หญิงกับผู้ชายเขายังเลิกกันได้นะคะนับประสาหยังสิ อั่นชายไม่จริงหญิงแท้เนาะกะเทยทอม อะไรก็เหมือนกันหมดค่ะ มันไม่มีอะไรที่แน่นอน โลกมนุษย์นะ เพราะฉะนั้นแล้วน่ะรักตัวเองให้ดีให้มากที่สุด ฮักพ่อฮักแม่นะคะ ดีที่สุด สิบสามนาทีแล้วค่ะ เราได้อีกอยู่น้อยนึงเนาะ แต่มะฮุ่งนี่ก็บ่ค่อยได้กินดอกค่ะเผ็ดแห้งจำน้ำเอาแต่มันขาเจ้าของค่ะกะเทยนี่ก็ได้ ให้คนอื่นตั๋วบ่พอยังตั๋วเจ้าของพร้อมนะคะ ตั๋วว่าหมักพริกบ่เผ็ดหมักพริกสุกหวานๆแล้วค่ะตั๋วโลดค่ะตั๋วเจ้าของ บ่ได้มีคนเดียวนะคะ ที่คบ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเล่าอีกคนหนึ่งค่ะ เอาแต่ผู้หญิงเขาก็ยังมีหลายคนเนาะ เอาจริงๆนะคะไม่ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะเกิดมาแล้วมีผัวคนเดียวแล้วคบคนเดียวแล้วแบบเป็นคู่ชีวิตที่แน่นอนนะ น้อยนักน้อยหนาสมัยแต่กี้น่ะแม่นอยู่ค่ะสมัยตั้งแต่บ่ทันมีโทรศัพท์อันแต่สมัยปู่สังกะสาย่าสังกะสีพู้นบ่ทันได้ มีรถมีเรือน่ะเนาะไปเที่ยวไปจีบสาวน่ะยังอั่นขี่ อั่นหลังเอ็นนั่งเกวียนนั่งงัวอยู่นั่น แม่นอยู่สมัยแต่กี้หั้นเขาก็ยังมีหลายผัวอยู่นะคะสมัยอั่น อั่นปู่ย่าตายายน่ะค่ะ เออ สินับประสาหยังซุมื้อนี้ ออกจากบ้านปุ๊บแล้วว่าโสดโลดผู้ชายก็ได้ ผู้หญิงคือกัน ผัวไปเฮ็ดงานนอนอยู่เรือนนี่เล่นแชตโทรศัพท์นี่ ก็บอกว่าโสดค่ะ กะเทยแฮ่งคักบัดนี้ กะเทยนี่บอกว่าโสดตลอดค่ะ สิงามส่ำใดเขาก็ถิ้มเด้อค่ะกะเทยน่ะ ขอบอก แต่ผู้อั่นขอโทษผู้ชายที่เขาฮักกะเทยจริงนะคะอันนี้ พูดถึงเป็นบางคนนะคะที่ ตั๋วกะเทยค่ะ แต่ผู้ใดบ่ตั๋วก็ ขอโทษนำเด้อค่ะ สิบห้านาทีแล้ว ก็อยากเล่าอีกเรื่องนึงอยู่แต่ก็แต่ก็ย้านอัน เพิ่นเบิ่งคลิปนะ ย้านเพิ่นเห็นก็เลยย้าน ย้านเพิ่นมัน มีปัญหาก็เลยบ่เล่าดอก เพราะว่าเขาก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ แต่มันก็เป็นอดีตนะ โอ๊ยเผ็ดพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามมันด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ มอแมว Channel นะคะเผ็ดมากเลยค่ะ น้ำหมดไปขวดหนึ่งแล้วค่ะ ตำบักหุ่งกี่ตัวเจ้าของค่ะนั่งเล่าความหลัง สมัยตะกี้ข่าวกับพ่อแล้วค่ะ ซักถุงเท้าไว้สิได้ไปตากถุงเท้านะคะมื้อเช้าซักผ้าพร้อมเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่โอ๊ยหลายอย่างวันหยุด คลิปหน้าจะสิมาเว้าอีก นะคะ เรื่องอัน มีผู้บ่าว เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะฝากติดตามด้วยเด้อค่ะช่อง มอแมว Channel ค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ